วิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษยินดีต้อนรับนายอักฤษ คำพิรานนท์ ศึกษานิเทศชำนาญการ เพื่อนิเทศส่งเสริมการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ของผู้เรียนระบบทวิภาคีตามมาตรฐาน การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี การฝึกอาชีพในสถานประกอบการของผู้เรียนระบบทวิภาคี ประจำปีการศึกษา 2568 จำนวนผู้เรียนที่ออกฝึกอาชีพ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ทั้งหมด 42 คน 20 สถานประกอบการ การดำเนินกิจกรรมการออกฝึกอาชีพ ปฐมนิเทศนักศึกษาก่อนออกฝึกอาชีพ ทำสัญญาฝึกอาชีพในสถานประกอบการร่วมกับผู้ปกครอง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งกรรมการนิเทศนักศึกษาฝึกอาชีพ กำหนดการรายงานผลการนิเทศ อย่างน้อย 3 ครั้งต่อ 1 ภาคเรียน โดยมีแบบฟอร์มการนิเทศอย่างเป็นมาตรฐาน และมีการรายงานผลการนิเทศให้ผู้บังคับบัญชาทราบทุกครั้ง หลังจากกลับจากสถานประกอบการจะมีการสัมมนานักศึกษา เพื่อสรุปผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ได้ออกไปฝึกอาชีพ ขั้นตอนสุดท้ายจะมีการวัดผลประเมินผล โดยมีคะแนนรวมทั้งหมด 100 คะแนน และมีการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับครูนิเทศที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น การดำเนินโครงการที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 100,000 บาท 1. โครงการปฐมนิเทศและทำสัญญาก่อนออกฝึกอาชีพ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 2. โครงการสัมมนานักศึกษากลับจากการฝึกอาชีพ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 3. โครงการอบรมการสร้างบทเรียนออนไลน์สำหรับนักศึกษาทวิภาคีในสถานประกอบการด้วย AI 4. โครงการเพิ่มเติมสมรรถนะผู้เรียนทวิภาคีระหว่างฝึกอาชีพและหลังฝึกอาชีพ โดยแบ่งเป็น 3 หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรงานสร้างนวัตกรรมด้วยปัญญาประดิษฐ์ หลักสูตรเทคโนโลยีงานเชื่อมแผนกล อัตโนมัติ และหลักสูตรการสร้างสื่อเพื่องานอาชีพ 5. โครงการนิเทศนักศึกษาฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 6-10 กรกฎาคม 2568 บริษัทนิตยาไก่ย่างฟู้ดแอนด์เบฟเวอเรจจำกัด บริษัทสามสินวิศวกรรมจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด SCK Plus บริษัท SMC ประเทศไทย จำกัด บริษัท SRW Upgrade International จำกัด บริษัท MRP Engineering จำกัด จัดทำ MOU บริษัทดีควิกจำกัด และบริษัทโทโฮกุโซลูชั่นจำกัดนิคมโรจนะ วิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษขอขอบคุณท่านศึกษานิเทศเป็นอย่างยิ่ง